แต่ว่าวันนี้ก็มั่นใจ เก้าสิบอะว่าน่าสิเข้าอีก เพราะว่าสายด่วนคนเบื้องหลายแล้ว คนก็ถือหลายสำหรับ เพราะว่าสายด่วนรอบที่แล้วก็แปดเก้า คือรอบที่แล้วครับ สายด่วนที่เป็นจังซี่ มันหายไปแล้ว ก็คือมีแปดเก้าเนาะก็คือเลขวิ่งมามืดก็คือแปดแต่ว่างวดนี้มามืดคือหกอันนี้ผมว่าได้ตามไผเด้เพราะว่าผมไปนั่งเฮ็ดสูตรมา แล้วหกนะมันเด่นมันเด่นมันคือมันเด่นมากครับ คือมันมันเด่นมากๆเลย แต่มันน่าจะมาบนถ้าหกมานะหกกับเก้านี่ แต่ว่าผมว่าหกมีโอกาสมาสูงหลาย เพราะว่าตะกี้ธกสออกเก้าหกหนึ่งแม่นเอ้ยว่าไม่อันเก้าสองหนึ่งแม่นบอกเก้าสองหนึ่งกับสูศูนย์หกเห็นไหมครับกำลังวันมาศูนย์แล้วแล้วหกนะมันมันมาแรงมากครับ แต่ว่าถ้ามาไทยอย่างที่ผมบอกไงหกมันจะหกมันจะที่มันที่มันมาได้ที่มันที่เพศศูนย์ตะกี้นะมันจะมีหกศูนย์หรือว่ามันเคยออกมาแล้วเฉพาะบางคารซีมีหกศูนย์ออกมาข้างนึงอ่ะเดี๋ยวให้เบิ้งว่าวลาวเลยเดี๋ยว <laughs> อ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่มันซีมีหกศูนย์เห็นไหมครับ นี่มันซีมีหกศูนย์นี่ออกเที่ยหนึ่งแล้วมันก็ซีมีเลขอย่าง มันก็ซีมีเลข มันก็ซีมีหกแปดออกมาสองข้างแปดหกนี่ออกมาสองข้างครับ แล้วก็มีหกหาออกมาข้างหนึ่งแล้วก็ออกมาหกสี่มาออกข้างหนึ่งเอาเบื้องข้างหลังก็ได้หกครับ แต่ว่าบ่ฮู้เด้อย่ามาด่าผมเด้ผมบ่ฮู้กัน แต่ว่าเป็นอันนี้เป็นสูตรที่ผมคิดคิดคิดค้นมาเด้เออที่ผมคิดค้นมา แต่ว่าขั้นผิดถูกผมก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าผมทำสถิติมาแล้วครับ อันนี้ได้มาจากไหนผมบอกเลย ผมผมซิว่าให้ฟังว่าว่าจังซี่เด้เออผมผมนี่ผมจะพูดให้ฟังนะ อันนี้คือเลขสถิติที่ผมทำออกมาตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่งวด สิบเจ็ด มกรานะครับ เลขบนที่ออกบ่อยจะมี เก้า มี ศูนย์ มี สาม มี หก ผมถึงบอกไงว่าวันเนี้ยเลขที่มันค่อนข้างเด่นจะเป็น เก้า ครับ จะเป็น เก้า เพราะ เก้า มาทุกงวดอยู่แล้ว เก้า กับ หก งวดนี้ตัวไหนมันจะเข้านะครับ แล้วเพราะเพราะว่ารอบที่แล้วมันออกศูนย์กับสามถูกไหมครับ มันออกศูนย์กับสามอันนี้คือล่างปักหลักมันอยู่แล้วก็จะมีเก้ามีเจ็ดมีหนึ่งแต่งวดนี้หนึ่งมันไม่เด่นหนึ่งกับสองอ่ะหนึ่งกับสองอ่ะมันดับล่างครับงวดเนี้ยโดยเฉพาะเลขสองที่ผมทำคลิปไปอ่ะสองแต่เลขที่ไม่โผล่เลยในเฉพาะปีนี้ครับ ก็คือเลขห้าห้าครับ มันไม่โผล่เลย แต่งวดเนี้ยมันจะลงข้างล่างหรือเปล่า อันนี้ผมก็พูดกัน เป็นแค่การวิเคราะห์ แต่อันนี้นะผมอยากให้เบิ้งอันนี้ นี่ที่ผมทำสูตรออกมานะมันเด่นมันเด่นหกครับ มันเด่นหกเห็นไหมแล้วหกออกมาเนี่ยมันจะมีตามนี่มีแปดหกออกสองข้าง แล้วก็มีศูนย์หกมีหกสี่แล้วมีหกห้ามีหกศูนย์ครับอืมนั่นละแคบครับแคบเลย แคบไว้เบิ้ง อ่ะทีนี้ผมซิปล่อยแล้วเด้แป๊บนึงก็คือสรุป ถ้าอยากวิ่งมื้อนี้เด้มามืดคือหกแต่ว่าถ้าบ่มากหก วิ่งสามงวดนี้นะเออวิ่งสาม มันก็ไม่ได้ยากหรอกครับเพราะว่ารัฐบาลมันออกไหลเจ็ดแปดเก้าแม่นบ่ไหลเจ็ดแปดเก้าทุกงวดนะผมให้ ผมให้เลขหกไป พี่พี่แม่แม่เอาไปวัดใจโลดหกเจ็ดหกแปดหกเก้าสามโตแค่นี้เออแต่ว่าคันบ่มักหกก็จับใส่อย่างที่ผมให้ไปสามเจ็ดสามแปดสามเก้าวัดเลยครับเพราะว่ารัฐบาลจะออกเจ็ดแปดเก้าทุกงวดถ้างวดแล้วงวดเนี้ยมันจะมีเก้าอีกหรือเปล่ารอเบิ้งถ้าไม่มีเก้าจะดีดมาเจ็ดเลยนะถ้างวดนี้นะลองเบิ้งโลด แต่ผมย่าน ผมย่านบ่มาวะงวดนี้นะอีหลีผมย่านผมคันคันเก้าบ่มานะน่าสีติดมาน่าสีดีดมาเจ็ดว่าเจ็ดกับแปดแต่ว่าแปดบ่เด่นแปดแปดมันไม่เด่นครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือมันสิเหลือเจ็ดกับเก้าเนี่ยแหละแต่ว่าเก้ามาทุกงวดอยู่แล้วแต่ว่าคันเก้ามาเนี่ยว่าทีเด็ดก็คือเก้าศูนย์ เก้าสามแต่เก้าสามนี่ดังแหงอ่ะผมซีแคบแล้ว ในกลุ่มน่าซีลงไปแล้วบ่ ลงไปแล้วครับ ห้างออกอะไรเนี่ยห้าง เลขมันบ่ได้หลายเด้ตัวไหนที่ผมกามักที่ผมทำดอกจันนะตัวนั้นผมเน้นครับ อ่ะมาเบิ้ง เมื่อนี้คนเบิ้งหลายขอบคุณพันสองคนดูไม่ ก่อนจะนั้นก่อนจะแบ่งปันนะผมก็จะให้แม่ดูทีละหนึ่งชุดนะครับ ผมมั่นใจชุดสีแดงนี่ไหม สีแดงโคโลนี่โอ้มัน มันสีแดงโคโลนี่ครับ แล้วมันมีเลขระวังนะก็คือสามหกผมมั่นใจในชุดนี้ครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน ผมไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนอันนี้ชุดสอง อันนี้ก็คือจะเป็นเลขวิ่ง ผ่านนะครับอันนี้ไม่ต้องอันนั้นดอกเพราะว่า ถ้ามันมันหลายตัวแต่ว่าผมคัดอันนี้ก็คือโดนแล้วนะครับก็คือสามห้าสามแปดแล้วก็สามเก้าแต่งวดนี้สามเก้าเก้าสามเอง นี่ผมก็เอามาจากตรงนี้ครับเลขประทัดหางประทัดว่าเขาช่องล้ม สายด่วนงวดนี้เอาแค่ไป ตัวไหนที่กาดอกจันนะที่ผมมากไว้ นะเออ อันนี้นะได้มาจากไหนผมเฮ็ดคลิปไปแล้วลงในคลิปเลียวไปแล้วครับแต่ย่านคนลืมอันนี้นะครับก็จะเป็นเลข เลขที่ผมไปวัดหนองจับเต่า วัดหนองจับเต่านะครับเลขศูนย์เก้าสามเป็นเลขห้องผมครับเพราะเลขห้องผมออกดีมากหนึ่งเก้าศูนย์สาม สิมางวดนี้บอลองตามเบิ้ง หนึ่งห้าสามนี่เป็นเลขที่ผมไปวัดหนองจับเต่าและผมทำคลิปหลังยุสุดท้ายครับ ส่วนสี่ห้าหกนะกับสี่ห้าเก้านะผมให้เน้นสี่ห้าหก เพราะงวดเนี้ยสายด่วนนี่เห็นไหม ผมเน้นหกนะถ้าหกมาเนี่ยผมเน้นหกห้ากับหกแปด เพราะอะไรเมื่อกี้ผมให้แม่ดูแล้วถูกไหม ผมให้ดูสถิติแล้วแม่นบ่นี่ว่าแปดหกนะมันออกมาสองงวดครับ หกห้าครับมันออกหกศูนย์แล้วมันก็ออกหกสี่นี่แล้วที่ผมทำมาจับให้แม่ดูตะกี้นะอายุใส่วะ ที่จับให้เบิ้งตะกี้นะนี่เห็นบ่แล้วผมนี่มามืดมันคือหกเพราะฉะนั้นวันนี้นะ ถ้าอยากวัดใจนะวัดโดดๆวัดใจนะวัดรุ่นนะก็คือหกนี่ แล้วก็หกห้าเพราะว่าทำไมเพราะว่าผมว่ามันน่าจะออกเลขพี่น้อง นี่สามตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะแต่ว่าหกเจ็ดผมผมว่าว่าปันใดแต่ว่าหกแปดหกเก้าหกห้านี่คำมาสินี่สองตัวนี้นี่เข้าวินหกห้ากับหกแปดเป็นแค่แนวทางนะครับ นี่หรือซีเดนตามวงกลมก็ได้หกศูนย์หกสี่หกห้าหกแปดแล้วก็หกหกเก้า เอาแคปอีกรอบนึง สายด่วนนี่อันนี้ก็คือผมกันไม่นะถ้าเบิ้ลมาก็เก้าเก้า เก้าเก้าครับเก้าศูนย์นี่ เก้าศูนย์นี่อย่าประมาทดิออกบ่อยผมว่าเลยย่านออกยิบย่านมันมาอีกนะ เพราะว่าเก้าศูนย์เป็นเลขห้องผมนะหนึ่งเก้าศูนย์สามออกบ่อยมาก นี่อันนี้ก็มาจากไหนอันนี้ก็มาจากหางประทัดผมกลับหัวแล้ว เพราะว่าเลขหางประทัดมันสี่เก้าสามนี่ มันไม่ได้หลายครับนี่เน้นก็เน้นสองตัวนี้ ส่วนสองตัวนี้ก็เน้นตัวนี้อันนี้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้านี่มันเป็นเลขที่มันแบบว่า มันออกบ่อยแล้วมันออกบ่อยมากครับเมื่อกี้สถิติล่างมันออกสองครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เน้นนี่เน้นงวดนี้เน้นหกครับที่มันมีหกนี่หกแปดแล้วก็หกห้า หกเก้าเก้าเก้านี่ก็คือเป็นเบิ้ล บ่ได้หลายครับบ่ได้หลายว่าเลยแต่ว่ามันซื้อได้บ่ได้เลยล่ะบ่คู่คือกันว่าปล่อยก็ปล่อยแล้วเด้ ก็วันนี้นะครับก็ สุดท้ายแล้วก็ขอให้โชคดีนะขอให้รับโชครับทรัพย์นะครับ สุดท้ายแล้วนี้ขอบารมีองค์ปู่ศรีสุโธนะบารมีองค์แม่ศรีปทุมมาบารมีเจ้าองค์ปู่พญานาคราชครับแล้วก็บารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์นะวันนี้ขอให้คนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ได้มีโชคมีลาภนะขอเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมามีสตินะครับขอให้เฮงขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันหน่อยเป็นแค่แนวทางเด้อ เล่นอย่างมีสตินะครับชอบตามนะไม่ชอบปล่อยผ่าน